มากันแล้ว มากันแล้ว
หนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้เจ้
โอ้ โอ้ โอ้
ปั่นไปปั่นไป
ไป ไม่ไหวล้อเล็กกว่าเขา ปั่นเลยเราต้องแข็งแกร่งไปปั่น ไป
อืมเนี่ยแล้วฝากอาไว้เนี่ย
พักกินน้ำกันแล้ว
นะ
อ้าว ไปอีกแล้ว ไอ้หมาโง่
เอา
ไอ้ไฟดำ ไอ้กำลังทำไม แล้ว ไอ้นกไอ้บ้า
ไป ไป
ไป ไปทุกคนไปทุกคนเขาบอกว่าอีกแล้วเหรอ เย้ ไปแล้วเลย
โอ้
เล่นก่อน
อม
นักกีฬาหิวน้ำนี่นะครับ
เดี๋ยวไปให้พี่อมไป เอาน้ำไปให้พี่อมขวดหนึ่งไป เอาน้ำให้พี่อมขวดหนึ่ง
แก้วเหรอ
ยังไม่โผล่อีกเหรอ มาแล้วดูของน้องดิ
หอมหน่อยก็เขามันปั้นได้ที่ไหนแล้ว
สู้ไหมล่ะ โอ้
พ่อก่อนก็ได้ พ่อเปลี่ยนล้อให้น้องนะเล็กพี่พี่ไป
ไป
ไปพี่โอม
ไป
พ่ออยู่ตรงนั้น ดูแลการโชว์
โชว์อะไรโอ้ยเท่รถมา
รถแรงเป็นการรถแรงของหนูไง การรถแรงของหนู
คอยผ่านไป
ไป
สู้ไหมไปค่อยๆปะปั่นรอน้องด้วยสิไป เอาหรอมาแล้ว <laughs> นี่ <laughs>
ตาเจ๊
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว หัวน้องขึ้นไปละ เอ้ย
ขอดูขอดูขอดู